ในบทความนี้เราจะพาท่านไปรู้จักกับ สิบ อันดับสนามบินที่ยุ่งที่สุดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเดินทางที่สำคัญของโลก แต่ละสนามบินกลับมีเรื่องราวที่น่าสนใจและประหลาดใจที่ไม่เหมือนกัน อันดับแรกคือ Hartsfield Jackson Atlanta International Airport A T L ซึ่งไม่เพียงแต่มีจำนวนผู้โดยสารสูงสุด แต่ยังมีเที่ยวบินมากที่สุดในโลก ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้การเดินทางราบรื่น แม้จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก อันดับ สอง คือ Los Angeles International Airport L A X ที่เป็นศูนย์กลางการบินระหว่างประเทศ มีการเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆ มากมาย เรื่องที่น่าประหลาดใจคือ การให้บริการที่หลากหลาย และการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง Chicago O'Hare International Airport O R D รั้งอันดับ สาม เป็นสนามบินที่มีการเชื่อมต่อกับเมืองหลักทั่วประเทศ แต่เป็นที่รู้จักในเรื่องของความล่าช้าในตารางเที่ยวบิน ในขณะที่ Dallas Fort Worth International Airport D F W และ Denver International Airport D E N ก็มีข้อดีเฉพาะตัวทั้งความสะดวกในการเดินทางและบริการลูกค้าที่ดี สุดท้ายนี้ สนามบินแต่ละแห่งยังมีประวัติศาสตร์ และสถิติที่ต้องเล่าให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการจัดการปัญหาต่างๆ หรือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการเติบโตที่ต่อเนื่องในอนาคต